สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Holy Words ประจำวันจันทร์ที่ 18 กรกฎาคม 2022 กันอีกครั้งนะครับ พระเจ้าถามว่าในโลกวิญญาณขณะนี้ท่านอยู่ในต้นไหน ต้นไม้แห่งอาดัมหรือต้นไม้แห่งพระคริสต์ ในพระธรรมโคโลสีบทที่ 1 ข้อที่ 13 ถึง 14 ได้บอกว่า เพราะพระองค์ได้ทรงช่วยเราให้พ้นจากอาณาจักรของความมืด และทรงนำเราย้ายเราเข้ามาสู่อาณาจักรของพระบุตรพระเยซูคริสต์ที่รักของพระองค์ ในพระบุตรพระเยซูคริสต์เราได้รับการไถ่บาป ชำระให้สะอาดบริสุทธิ์ และได้รับการอภัยโทษบาปทั้งสิ้นที่เราทำ เราได้รับการไถ่หมดเวรหมดกรรม เพราะได้อยู่ในพระคริสต์ ไม่ใช่เพราะการประพฤติดี หรือการอธิษฐานสารภาพบาป การบังเกิดใหม่คือการย้ายจากที่อยู่เดิมในอาณาจักรแห่งความมืด มาอยู่บ้านใหม่ อาณาจักรแห่งความสว่าง หรืออาณาจักรแห่งพระบุตร ก็คืออาณาจักรสวรรค์ อาณาจักรพระเยซูคริสต์ ย้ายโดยการผ่าตัดทางวิญญาณของพระเจ้า คือการย้ายวิญญาณของผู้ที่ต้อนรับข่าวดีของพระเยซูคริสต์ ออกจากที่เดิม คือในอาดัม มาสู่ในพระคริสต์ ออกจากการอยู่ในความตาย มาอยู่ในชีวิตในพระเยซูคริสต์ ออกจากการเป็นทาส มาเป็นลูกของพระเจ้า พระเจ้าบอกความจริงในโลกวิญญาณว่า มนุษย์เรามองดูข้างนอกเหมือนมีชีวิต แต่วิญญาณข้างในตัวตนจริงๆ ตายอยู่ แค่รอเวลา เหมือนต้นไม้เขียวชอุ่มที่มีรากเน่า ไม่ช้าไม่นานก็แห้งตายนะครับ ตัวตนที่แท้จริงของมนุษย์คือวิญญาณข้างใน ร่างกายภายนอกนี้ไม่ช้าก็เร็ว ต้องมีวันที่จะเสื่อมสลาย เน่าเปื่อยลง สำหรับผู้ที่ยังไม่ได้รับการบังเกิดใหม่ ยังไม่ได้รับการผ่าตัดทางวิญญาณ ก็ยังมีชีวิตอยู่ในต้นไม้อดัม ในบาป เป็นกิ่งหนึ่งของต้นอดัม ที่บนต้นอาจยังดูเขียวอยู่ ดูเหมือนยังมีชีวิตอยู่ แต่ที่รากที่อยู่ใต้ดินที่มองไม่เห็นนั้น เน่าหมดแล้ว กิ่งไม้ทั้งหลายบนต้นไม้อดัมก็เพียงแค่รอวันที่จะทยอยเหี่ยวแห้ง เฉาตายลง วิธีเดียวที่จะให้กิ่งไม้กลับมามีชีวิตก็คือ ต้องตัดออกจากต้นไม้อดัม แล้วย้ายไปทาบกิ่ง ต่อติดอาศัยอยู่ในต้นไม้แห่งพระคริสต์ ก่อนที่กิ่งนั้นจะตายลง เอาไปเผาไฟพินาศ ถามว่าในโลกวิญญาณขณะนี้ท่านอยู่ในต้นไหน ต้นไม้แห่งอดัม หรือต้นไม้แห่งพระคริสต์ ทั้งหมดนี้ได้เกิดขึ้นเรียบร้อยแล้วในโลกวิญญาณ เพียงแค่เราตัดสินใจ เปิดใจต้อนรับพระเยซูคริสต์เข้ามาเป็นพระผู้ช่วยให้รอดของเรา ซึ่งเท่ากับว่าเรายินยอมให้พระเจ้าเข้ามาผ่าตัดวิญญาณของเรา ย้ายวิญญาณเราเข้ามาอาศัยอยู่ในพระคริสต์ ต่อกิ่งเข้ากับลำต้นพระคริสต์ ซึ่งเรียกว่ายินยอมรับการบัพติศมาเข้าส่วนร่วมเป็นหนึ่งเดียวกันกับพระเยซูคริสต์ เป็นการเข้าสู่กระบวนการการบังเกิดใหม่ โดยการตายพร้อมพระเยซูคริสต์ที่กางเขน ถูกฝังในอุโมงค์พร้อมพระองค์ และเป็นขึ้นจากความตายพร้อมพระองค์ นั่งอยู่ที่เบื้องขวาของพระเจ้า ร่วมกับพระองค์ในสวรรคสถาน คือเมื่อย้ายเข้าไปอยู่ในพระคริสต์เป็นหนึ่งเดียวกันกับพระเยซูคริสต์แล้ว จากนั้นพระเยซูคริสต์เป็นอย่างไร มีอะไร เราก็ร่วมเป็นอย่างนั้น และมีอย่างนั้นด้วยเช่นเดียวกัน เพราะเราอยู่ในพระคริสต์ พระเจ้าอวยพรครับ